สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตนะคะ ลูกปลาทองออรันดานะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณหนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบห้าวันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ไว้ทั้งหมดนะคะ เบอร์ตู้เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์แปด และเบอร์เก้านะคะ อันนี้ก็คือตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ จากอ่าคลิปที่แล้วที่เราดูไปนะคะ ตัวยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ก็ชัดเจนค่ะ ตัวใหญ่ หางมีแฉกนะคะ นี่ตู้เบอร์สิบนะคะ ตัวบางตัวก็จะไม่เท่ากันนะคะ บางตัวก็ใหญ่กว่านะคะ อันนี้ก็คือตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูนะคะ ในอ่างที่เราคัดแยกไว้อีกนะคะ อ่างนี้ก็น่าจะหลายร้อยตัวอยู่นะคะ แต่ว่าจะมืดๆนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือเราจะเห็นนะคะ อันนี้เราเลี้ยงไว้ในอ่างนะคะ ในกระมังใหญ่นะคะ ก็จะเห็นนะคะ ตัวดำๆที่อยู่ใต้ล่างนะคะ บางตัวก็ถอดสีแล้วนะคะ ไอตัวที่ถอดสีนี่ก็คือสีเขาจะออกเหลืองๆนะคะ ก็เริ่มลอกออกเป็นบางตัวแล้วนะคะก็มีหลายตัวนะคะที่ถอดสีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปที่ฟาร์มบางส่วนนะคะ ที่ฟาร์มเราก็มีอีกบางส่วนนะคะ เราก็เลี้ยงไว้ประมาณสองร้อยตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตคลิปวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ